แนวคิดริเริ่มกรอบความร่วมมือเศรษฐกิจอินโด-แปซิฟิกหรือ Indo-Pacific Economic Framework หรือ IPEF ที่รัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนผลักดันให้มีการจัดตั้งเมื่อปีที่แล้ว มีรัฐบาลของ 14 ประเทศร่วมลงนามเป็นสมาชิกแล้วจนถึงบัดนี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตัวแทนจากประเทศสมาชิกทั้งหมดได้เดินทางมาร่วมประชุมที่สหรัฐ เพื่อหารือแผนการเสริมสร้างความแข็งแกร่งและความมั่นคงให้กับห่วงโซ่อุปทานของภูมิภาคนี้ จีน่า ไรมอนโด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สหรัฐ เป็นผู้ประกาศรายละเอียดของแผนงานนี้ ซึ่งมีทั้งการจัดตั้งเครือข่ายรับมือวิกฤต ที่จะทำหน้าที่แจ้งเตือนภัยล่วงหน้า เกี่ยวกับเหตุการณ์หยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทาน และการตั้งสภาแห่งใหม่เพื่อรับผิดชอบการประสานงานกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องครับ ในส่วนของกระบวนการการทำงานของแผนงานนี้ มาร์ค มิลลี่ จากสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียน หรือ U.S. ASEAN Business Council อธิบายให้ VOA ฟังว่าการดำเนินงานต่างๆ จะเป็นอย่างไร ครับ
Government, let's say, will agree we won't slap a ban on the export of rubber gloves, like in
มิลลี่
response.
สมมุติสถานการณ์ว่าหากประเทศหนึ่งยอมตกลง เราก็จะไม่ดำเนินการสั่งห้ามการส่งออกถุงมือยาง เพื่อตอบโต้สถานการณ์การระบาดใหญ่ในอนาคต เราจะตกลงที่จะทำการทุกอย่างให้มั่นใจว่า เรามีการประสานงานกัน หากจะต้องมีมาตรการการจำกัดการเดินทางทางอากาศด้วย ทั้งนี้จีนไม่ได้เป็นสมาชิกกรอบความร่วมมือนี้ แต่ตัวแทนสูงสุดด้านการค้าของกรุงปักกิ่ง ก็ได้เข้ามาร่วมการประชุมที่จัดขึ้นที่นครดีทรอยต์ในครั้งนี้ด้วยครับ หวังเหวินเทา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เดินทางมาร่วมประชุมด้วย และได้พบกับรัฐมนตรีไรมอนโดของสหรัฐ ก่อนจะร่วมหารือกับแคทเธอรีนไทผู้แทนการค้าสหรัฐในการประชุมนอกรอบ
The U.S.-China trade and economic relationship is profoundly consequential for us as the United States, for China, as the two largest economies in the world, how we relate to each other has
แคทเธอรีนไทเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวหลังการหารือกับรัฐมนตรีหวังว่าความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจและการค้าระหว่างสหรัฐและจีนมีความสำคัญอย่างมากต่อทั้งสองประเทศ ในฐานะที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก ขณะที่การดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองก็ล้วนมีผลเกี่ยวพันเสมอ ไม่เฉพาะด้านเศรษฐกิจ แรงงาน ธุรกิจ หรือชนชั้นกลาง แต่มีผลต่อโลกทั้งโลกเลยด้วย ขณะเดียวกันผู้ประกอบธุรกิจที่ดำเนินงานเกี่ยวข้องกับทั้งสองประเทศอย่างเบนจาง ซึ่งเป็น CEO ของบริษัท Greater Pacific Industries ซึ่งเชี่ยวชาญด้านการจัดหาผลิตภัณฑ์ส่งเสริมการตลาดให้กับธุรกิจต่างๆ ที่ตั้งอยู่ในนครซีแอตเทิลรัฐวอชิงตัน ให้ความเห็นว่ายังไม่มีประเทศใดในภูมิภาคอินโด-แปซิฟิกที่มีความสามารถด้านการแข่งขันกับภาคการผลิตของจีนแม้แต่น้อย
They take forever to fulfill a project.
China is like, okay, you get a project, boom, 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 they get done.
จางกล่าวว่าการจะพัฒนาประเทศในกลุ่ม IPEF ให้มีขีดความสามารถในการผลิตที่จะตอบสนองความต้องการสินค้าใดๆได้เท่ากับจีนนั้นต้องใช้เวลาอีกยาวนานเหมือนกาลนาน เพราะสำหรับจีนแล้วทันทีที่มีคนนำเสนอโครงการมาเพียงไม่นานจีนก็นำเสนอออเดอร์ได้สมบูรณ์แล้ว อย่างไรก็ดีความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนกลายมาเป็นแรงกดดันให้กับบริษัทต่างๆซึ่งรวมถึงธุรกิจของจางให้ต้องดำเนินกลยุทธ์หาแหล่งผลิตสินค้าทางเลือกนอกจากจีนไว้ด้วย แต่มาตรการจำกัดต่างๆในช่วงที่มีการระบาดใหญ่ของโควิด -19 ทำให้ผู้ประกอบการเหล่านี้ไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศเพื่อสร้างสายสัมพันธ์ทางธุรกิจใหม่ๆซึ่งหมายถึงความยากลำบากในการหาตัวผู้ผลิตรายใหม่มาสำรองแทนผู้ผลิตในจีนนั่นเองครับ
But that's different from handshake, have a meal, break a piece of bread, really learn a little bit deeper about their philosophies.
ในเรื่องนี้จางจากบริษัท Greater Pacific Industries กล่าวว่าทุกอย่างที่เราทำได้ต้องทำผ่านระบบ Zoom และการประชุมวิดีโอคอลแต่นั่นมันก็ไม่เหมือนกับการได้จับมือนั่งรับประทานอาหาร ซึ่งผู้บริหารรายนี้อธิบายว่าเป็นส่วนที่ทำให้คู่สนทนาได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่าที่คู่ค้ามากขึ้นและการขาดซึ่งการมีปฏิสัมพันธ์แบบตัวต่อตัวนั้นก็ทำให้เป็นเรื่องยากที่จะตัดสินใจว่าบริษัทใหม่ๆนี้น่าเชื่อถือเพียงใดซึ่งทำให้บริษัทต้องเดิมพันเอานั่นเองครับ ด้วยเหตุผลนี้เองธุรกิจหลายแห่งจึงไม่มีทางหรือโอกาสที่จะแยกตัวจากฐานการผลิตจากจีนได้ด้วยตนเองและการเดินหน้าแนวคิดริเริ่มกรอบความร่วมมือเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกจึงกลายมาเป็นความหวังที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการธุรกิจต่างๆไม่ต้องเสี่ยงเดิมพันมากในอนาคตอันใกล้นี้ครับ นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน